สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ คลิปนี้อ่านความรักความสัมพันธ์แล้วก็สุขภาพในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2568 ก่อนอื่นนะคะ ก็อยากฝากชาวมังกรทุกท่านที่ยังไม่ได้ฟังการงานการเงิน ทุกคนสามารถกดช่วงท้ายคลิปนะคะ ไปฟัง การงานกับการเงินในช่วงเดือนพฤศจิกายนได้นะ คลิปออกแล้วนะคะ ส่วนความรักค่ะ ไพ่ตรงหน้าก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เป็นไพ่ของคนโสดนะ พี่หมอทำการสับไพ่หยิบไพ่รอแล้วนะคะ ไพ่คนโสดเดี๋ยวก่อน สำหรับคนมีคู่ก่อนที่จะฟังคนโสดนะคะ สำหรับคนมีคู่สามารถกด time stamp ใต้คลิปค่ะ ไปฟัง part ของตัวเองได้เลยนะ จะได้ไม่เสียเวลา ใครฟังความรักจบแล้วก็อยากให้ไปฟังสุขภาพช่วงท้ายคลิปด้วยนะคะ สุขภาพนี่สั้นๆนะ ไม่ได้ยาวมากนะคะ โอเคมา เราจะมาเริ่มกันที่หน้าไพ่ก่อนนะคะ ไพ่ของคนโสดเดือนนี้ก็จะมีไพ่2ถ้วย 6ถ้วย 2ดาบ Tower the World ค่ะ The Star 3ดาบ Queen ถ้วย Wheel of Fortune แล้วก็ King ดาบ ต้องบอกว่าสำหรับคนโสดสนิทค่ะ เดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสในการที่จะได้เจอกับคนใหม่ แล้วก็ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยก็จะเปิดใจให้กับเขานะคะ ความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาหรือคนที่จะเข้ามาในช่วงเดือนนี้เนี่ย พี่หมอมองว่ามีความลงตัว มีความแบบเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีนะคะ มีโอกาสว่าจะเป็นแฟนเก่านะ คนเก่า คนคุยเก่า คนในอดีต หรือแม้กระทั่งเคยอยู่กัน ในสถานะเพื่อนมาก่อนเพื่อนที่แบบ เพื่อนสมัยเรียนอนุบาลยังได้เลย เอาเป็นว่าเป็นคนเก่าๆนะคะ หรือคนที่เราเคยแอบชอบเขา เขาเคยแอบชอบเราอะไรแบบนี้ก็ได้นะ แต่ว่า คือมีโอกาสมากๆที่คุณจะเจอกับคนแบบนี้ แล้วก็ รู้สึกคลิกกันพี่หมอชอบ energy ของความคลิก ชาวมังกรจะรู้สึกว่าไม่ต้องพูดอะไรเยอะ มันเป็น feeling แบบมองตาก็รู้ใจ แต่สิ่งที่มังกรจะต้องระวังนะคะ คือ เขาบอกว่าชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยเจอคนที่ใช่แล้ว แต่มันมีความรู้สึกลังเล มันมีความรู้สึกลังเลบางอย่างเกิดขึ้นค่ะ จะบอกว่ายังไงดี มองว่าถ้าอยากจะมีแฟนอะ อยากจะให้ ถามตัวเองอะรู้สึกว่าอยากให้ถามตัวเองว่าเราต้องการ อะไรในเรื่องของความรักในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันบางคนน่ะพี่หมอรู้สึกว่าบางคนน่ะมีความแบบกลัวในการที่จะเริ่มต้นใหม่ ด้วยเพราะอดีตหรืออะไรก็แล้วแต่นะจะเหตุผลอะไรก็แล้วแต่คือมัน มีอุปสรรคในแง่ของความคิดความกลัวที่จะเริ่มใหม่อะไรทำนองนี้ค่ะ มังกรก็จะ คิดเยอะแต่ไพ่อ่ะเขาบอกว่าก็คือคิดเยอะได้นะมันเป็นเรื่องธรรมดาของคนเรานะคะ คิดเยอะได้แต่ว่า สุดท้ายแล้วอ่ะอยากให้มีความคิดที่ว่า เรามี สิทธิ์ในการที่จะมีความรักได้คุณสามารถมีรักดีๆได้มันก็จะช่วยให้เราอ่ะ ไม่กลัวได้ ประมาณเนี้ย <laughs> สิ่งที่พี่หมอเห็นนะคือคนโสดมีความกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายคนยังรู้สึกแบบอดีตนะ มันก็ยังเหมือนคนที่เข้ามาเนี่ยนะพี่หมอว่าถ้าเป็นแฟนเก่าหรือเป็นคนคุยเก่า ในตอนที่มีปัญหาแล้วก็ทำให้ต้องเลิกรากันไปมันเกิดจาก ประเด็นที่แบบคุณสองคนเหมือนไม่คิดเลยอะว่าเรื่องเนี้ยมันจะทำให้เราแบบ ต้องเลิกคุยกันเราต้องเลิกคบกันทีนี้พอถ้าเป็นคนเก่าแล้วกลับเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะความคิดเนี้ยมันจะกลับมามันจะรู้สึกแบบมันจะเป็นแบบนั้นอีกไหมแต่พี่หมอรู้สึกว่าในเมื่อเราไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรได้อะ คุณไม่ต้องไปกังวลเลยว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงคุณเน้นแค่ที่ว่าคุณมีความสุขไหมการจะเอาคนนี้กลับมามีความสุขไหมถ้ามีความสุขไปได้ แต่ถ้าคุณคิดทบทวนดูแล้วคุณรู้สึกว่าความสุขของคุณไม่ใช่การมีเขาอะ ปล่อยแล้วเดี๋ยวคนใหม่ก็จะเข้ามา พลังงานตรงหน้าคนที่ใช่ในเดือนนี้นะคะพี่หมอว่ามันไม่ใช่แค่ energy คนเก่าหรอกแต่ว่าคนเก่ามันเด่นขึ้นมาเฉยๆนะมันยังเป็นคนอื่นๆหรือแม้กระทั่งคำว่าเนื้อคู่ ได้ด้วย มีหลายคนมีสิทธิ์เจอเนื้อคู่นะคนในอดีตในที่นี้คืออดีตชาติยังได้เลยเพราะฉะนั้นอยากให้ลองเปิดใจลดความกลัวลงอะไรที่เราไม่สามารถจะไปควบคุมไปจัดการมันได้นะคะไปคาดหวังอะไรมันไม่ได้ก็ปล่อย เน้นตัวเองตัวเองมีความสุขไหมตัวเองแฮปปี้ไหมเราโอเคไหมเราอยากคุยกับคนนี้ไหมเราอยากรับคนนี้เข้ามาในชีวิตไหมให้เน้นแบบนั้นถ้าคำตอบของคุณคือใช่ก็เปิดใจนะคะต่อมาสำหรับพลังงานคนโสดที่มีคนคุยนะคะคือโสดไม่สนิทนะแล้วอยากจะรู้ว่าเฮ้ยมีโอกาสของการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าเป็นคอมมิตเมนต์ได้ไหม คือก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นกรณีนี้จะแยกไว้2เคสนะคะ คือเคสที่สามารถจะพัฒนาและมี commitment ได้ แต่เดือนนี้คุณจะมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์เกิดขึ้นทำให้คุณกับเขามีโอกาสที่จะเกิดความเข้าใจผิดกัน มันจะต้องมาเคลียร์กันค่ะ มาพูดมาคุยมาทำให้มันชัดเจน ถ้าคุณพอใจ คุณรู้สึกชัดเจนกับสิ่งที่เขาเคลียร์กับเรา หรือว่าเขาบอกเราหรือเขาทำให้เราเห็นอ่ะมันก็จะไปต่อมีโอกาสที่จะเกิด commitment ได้ แต่ยังจะไม่ใช่ในเดือนนี้นะ คือมองแค่ว่าคนคนนี้ ถ้าคุณผ่านอุปสรรคเดือนนี้ไปด้วยกันได้ มันเป็นเหมือนกับบททดสอบที่ทำให้คุณแบบตัดสินใจได้เลยอะว่าคนนี้เอ้ยเราพัฒนาได้ เขาก็จะตัดสินใจได้เลยเหมือนกัน อะไรที่ไม่ชัดเจนมันก็จะชัดเจนขึ้นนะคะ กับอีกเคสหนึ่ง ก็คือ ถ้าคุณเป็นมีคนคุยแล้วคนคุยกับคุณอ่ะคุณรู้สึกว่าปัจจุบันเนี้ยคุยกันแล้วมันคลิกมาก มันดีมากมันแบบมีโอกาสเนี่ยไม่ต้องมาดูดวงหรอก เราก็รู้เลยว่าเรามีโอกาสพัฒนากับคนนี้ อันนี้ก็ต้องแอบเตือนนิดนึง พี่หมอรู้สึกว่ามันมีเกณฑ์ที่ มันจะไม่เป็นแบบนั้น มันมีโอกาส ที่ มันจะมีบุคคลที่3โผล่เข้ามาในเดือนนี้เขาอาจจะมีคนคุยมากกว่าคุณ คุณอาจจะมาได้รู้ในเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอันเนี้ยมันจะไปเข้าข่ายไอ้เมื่อกี้นี้ด้วยนะ ไอ้ part เมื่อกี้ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันคลิกมาก เรายังไม่ใช่แฟนกัน เราแค่เป็นคนคุย โอเคที่ผ่านมาเราไม่รู้เลยว่าเขาคุยหลายคน เราเพิ่งมารู้ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่า มันก็แค่คนคุยสมมุตินะคะ บางคนอาจจะมี mindset ประมาณว่าก็แค่คนคุย ฉันก็คนคุยอะไม่แปลก ฉันก็คุยหลายคนเหมือนกัน แต่ถ้าคุณแบบคิดอย่างเงี้ย แล้วคุณรู้สึกแบบยังไงเราก็อยากพัฒนากับคนเนี้ย ก็คือในอนาคตมันก็จะพัฒนาได้เหมือนกับกรณีของเมื่อกี้นี้ แต่ถ้าเกิดคุณตอบตัวเองว่าไม่ชอบ เรายังคุยแค่คนเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ควรจะคุยกับเราหรือศึกษาเราแค่คนเดียวเหมือนกันเลยประมาณนี้ ก็จะเป็นไปได้ว่าคุณก็จะตัดคนคนนี้ออกแล้วมันจะมีคนใหม่เข้ามาแทน ก็จะเป็นแบบนี้แทนนะคะ คนโสดแบบมีคนคุยอ่ะก็คือมี2พลังงาน คือสามารถที่จะพัฒนาได้ แต่จะคล้ายๆกับคนโสดสนิทนะ คือมันจะผ่านปัญหาบางปัญหาก่อน แต่อันเนี้ยพี่หมอเห็นค่อนข้างชัดว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลที่3 เขาอาจจะมีคนคุยมากกว่าคุณ หรือคุณเพิ่งมารู้อะไรบางอย่างที่แบบคุณไม่โอเคนะคะ ก็เลยทำให้ต้องมาคิดทบทวน ถ้าคุณโอเคผ่านไปได้ มันจะผ่านไปได้ แต่ถ้าคุณไม่โอเคเลย คุณรักตัวเอง คุณต้องการให้เขาคุยกับเราคนเดียวอย่างเงี้ย คุณรู้สึกว่ามันไม่แฟร์ ฉันคุยกับเขาคนเดียว ทำไมเขาถึงคุยกับคนหลายคน คุณก็จะ ดูคนอื่น มันมีแบบนี้ด้วยนะ คือตัวชาวมังกรเองมีคนอื่นหรือช้อยอื่นเข้ามา เดิมทีคุณรู้สึกว่าคนนี้คลิกแล้ว แต่อยู่ๆมีคนที่คลิกกว่าเข้ามา เป็นแบบนี้ได้ด้วยค่ะ ก็จะพัฒนาได้หรือไม่ได้ท้ายที่สุด มองว่ามันอยู่ที่ความต้องการของชาวลัคนาราศีมังกรเป็นหลัก ถ้ามังกรพิจารณาแล้วไตร่ตรองแล้ว ใช้เหตุและผลตรรกะในการแบบคิดแล้วอย่างเงี้ย พี่หมอว่ามีโอกาสสูงที่จะพัฒนา แต่ในอนาคตนะ เหมือนกับเดือนนี้มาผ่านปัญหากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูซิมันจะยังไง แต่ถ้าเกิดว่ามังกรอ่ะ คิดแล้วเหมือนกัน ไตร่ตรองแล้วเหมือนกัน แล้วรู้สึกว่าไม่โอเคค่ะ ก็จะไม่พัฒนานะ ด้วยความที่อันนี้คือดวงรวมนะคะ เพราะฉะนั้นพี่หมอเห็นกี่เคสก็จะพูดทั้งหมดเท่าที่เห็น เพื่อที่จะให้ได้ครอบคลุมนะคะ เนื่องจากมังกรที่มาฟังก็ต้องมีมากกว่า1คนแน่นอนนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับเรื่องราวความรักของคนโสด ฟังจบแล้วก็กด time stamp ไปฟังสุขภาพกันนะคะ สั้นๆ สุขภาพเนี่ยโดนคนคอมเมนต์ว่าด้วยนะว่าเข้ามาฟังสุขภาพอ่ะได้ฟังนิดเดียวที่เหลือเป็นความรัก แต่จริงๆคลิปอะค่ะมันคือคลิปความรักแหละ แต่พี่หมอใส่สุขภาพมาให้ด้วยจะได้ให้มันครบกับ4เรื่องหลักในแต่ละเดือนที่เราควรจะรู้นะคะ สุขภาพพี่หมอไม่ได้โฟกัสมาก พี่หมอจะมองหา โรคหรือว่าเหตุปัจจัยที่จะทำให้เกิดโรคแล้วก็ไประมัดระวังกัน เพราะฉะนั้นลองกดไปฟังก่อนมันสั้นๆเองนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดไพ่ให้กับคนมีคู่ก่อนนะคะ อย่าลืมกด time stamp ไปฟังสุขภาพด้วยนะ และใครยังไม่ได้ฟังการงานการเงินก็อย่าลืมไปฟังกันนะคะ มาต่อกันที่ไพ่ความรักคนมีคู่ชาวลัคนาและชาวราศีมังกรประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ไพ่ในเดือนนี้ได้อัศวินดาบ 10 ถ้วย 8 เหรียญ เด็กเหรียญ Wheel of Fortune 2 ดาบ 8 ถ้วย 3 เหรียญ คิงถ้วยและ 1 เหรียญ เป็นเหรียญเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นเดือนนี้ค่ะ มองว่าความรักหลักๆของชาวราศีมังกรและลัคนามังกรเหมือนโฟกัสไปที่การสร้างความมั่นคงให้กับ ความสัมพันธ์อะอารมณ์แบบ สร้างอนาคต สร้างเนื้อสร้างตัวหรือบางคนก็จะเป็นในเรื่องของมีสมาชิกใหม่มีการวางแผนเกี่ยวกับอนาคตเกี่ยวกับความสัมพันธ์แบบจริงจังแบบซีเรียสแต่หลักๆพี่หมอมองเห็นเรื่องเงินค่อนข้างเยอะนะคะหลายๆคู่เดือนนี้เหมือนประเด็นในเรื่องของการเงินจะเข้ามามีอิทธิพลกับความสัมพันธ์แต่เป็นเชิงบวกอะมองไปถึงเรื่องของการแบบตัดสินใจที่จะเก็บเงินหรือลงทุนอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะบางคู่มีเกณฑ์ของการซื้อบ้านนะซื้อบ้านร่วมกันนะคะบางคู่เก็บเงินไปเที่ยวอะไรทำนองเนี้ยมันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอนาคตของคุณสองคนแต่เป็นเรื่องที่ต้องใช้ตังค์นึกออกปะอารมณ์ประมาณนั้น มันหนักไปทางการสร้างความมั่นคง ทีนี้ในเชิงความสัมพันธ์จะมีปัญหาอะไรไหม จริงๆก็มองว่ามันก็คือปัญหาเกี่ยวกับอนาคตนะ ถ้าจะมี แต่ปัญหาในเดือนนี้พี่หมอยังไม่เห็นนะคะ ถ้าจะมีคิดว่าจะเป็นในเรื่องของความไม่โรแมนติกอะรู้สึกว่ามันเป็นรูทีนเดิมๆ หลายๆคู่อะยิ่งถ้าเป็นคู่ที่แบบคู่แต่งงาน คู่ที่แบบอยู่ด้วยกันทุกๆวัน หรือต่อให้คุณอยู่ห่างกันแต่กิจวัตรของคุณคือตื่นเช้าคุณโทรหาแฟน เที่ยงคุณโทรหาแฟนอะไรอย่างเงี้ย ในเดือนนี้มันก็จะรูทีนเดิมๆแบบนี้ก่อนนะ แต่ มันขาดการแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันขาดความหวือหวา พี่หมอรู้สึกถึงคำนั้นนะคะ บางคู่มันต้องการไง เติมให้กันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เติมความหวาน เติมความโรแมนติก แต่เดือนนี้ ชาวลัคนาราศีมังกรไม่คุณก็คู่อ่ะที่ขาด ไม่ได้เติมสิ่งนี้ให้กันนะคะ หรือหนักหน่อยก็ทั้งคู่เลย อะไรทำนองนั้น ข้อเสียก็เลยมองไปที่ คุณอาจจะไม่ได้ทัน ไม่ได้เขาเรียกว่าไงอ่ะ เหมือนคุณอยู่กันแบบคุ้นชิน <laughs> อยู่กันแบบคุ้นเคย อยู่กันแบบรูทีนเดิมๆใช้ชีวิตกันเดิมๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งถ้าเป็นคู่ที่อยู่ไกลกันนะคะ แล้วคุณมี plan นะในเดือนพฤศจิเนี่ย เดิมทีคุณมี plan ว่าเดี๋ยวมาเจอกันนะ เดี๋ยวแบบมาใช้เวลาร่วมกัน เดี๋ยวไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีโอกาสที่ plan นั้นจะถูกเลื่อนออกไป หรือ ไปเจอกันแล้วอ่ะมันไม่เติมเต็ม พี่หมอรู้สึกว่ามันไม่ได้เติมเต็มกันขนาดนั้น มันดูแบบว่า เหมือนคุณมี เรื่องให้คิดกันเยอะอะซึ่งไม่ใช่คุณไม่ได้มีปัญหาอะไรกันขนาดนั้นนะคะ แต่เหมือนมันมีเรื่องอื่นในหัวกันเยอะ คนนึงก็เรื่องงาน คนนึงก็เรื่องเงิน เรื่องที่คุณจะหยิบมาคุยกันก็คืองานเงินอะไรทำนองเนี้ย มันขาดความหวาน ต่อให้คุณจัดทริปไปกันได้อะมันก็เหมือนแบบในทริปนั้นอะบางทีไม่แฟนเราก็เรายังแบกงานไปทำ เนี่ย มันจะเป็นอารมณ์ประมาณเนี้ย แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องพี่หมอมองเห็นเรื่องคำพูดนะคะ หลายคนน่ะมีความแบบใจร้อนหรือว่าเป็นคนแบบว่า พูดไม่ค่อยคิด ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูด มันจะเข้าไปทำให้คนรักเราหรือถ้าเขาเป็นฝ่ายพูดนะแต่เอาเป็นมังกรพูดก่อนเนาะ ถ้าเราเผลอพูดจาไม่น่ารัก ไม่น่าฟัง ใจร้อน อะไรประมาณเนี้ย คนรักคู่ครองของเราเนี่ย เขาก็จะรู้สึกแบบ น้อยใจ มันเป็นเรื่องปกติเนาะ ถ้าเขาพูดใส่มังกร มังกรก็รู้สึกเหมือนกันนะคะ เผลอๆจะเก็บเอาคำพูดพวกนั้นอะมาคิดเยอะ แต่ข้อดีก็คือ คิดเยอะจริงแต่ก็คิดไม่นานนะพี่หมอมองว่าคุณก็จะเอาเวลาไปคิดเรื่องอื่นอีกแหละเฮ้ยเดี๋ยวเดือนนี้ไม่ได้เจอกันไม่เป็นไรเดี๋ยวเดือนหน้าล่ะปีใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือสมองคุณในช่วงเดือนพฤศจิกอ่ะคุณกับคู่ครองอ่ะเหมือนไปในอนาคตกันค่อนข้างเยอะค่ะไปอยู่ที่อนาคตกันค่อนข้างเยอะไม่ได้โฟกัสปัจจุบันนั่นเองเนาะมันก็เลยทำให้ ความสัมพันธ์ในเดือนนี้มันอาจจะขาดความหวานขาดความโรแมนติกแต่หลายๆคู่ก็มีเรื่องดีนะเรื่องดีที่พี่หมอเห็นคือคู่ครองคนรักของชาวลัคนาราศีมังกรเขามีโอกาสที่จะทำเซอร์ไพรส์บางอย่างให้เรานะคะเป็นของขวัญก็ได้ใครเกิดเดือนนี้นะก็มีเกณฑ์ที่แบบเขาจะแบบ ให้ของขวัญแอบทำอะไรเซอร์ไพรส์เราเล็กๆน้อยๆมันก็มีคือการที่พี่หมอบอกว่าขาดความหวานขาดความโรแมนติกมันไม่ได้ถึงขนาดว่าไม่มีเลยนะคะทุกคนแต่ว่ามันมีน้อยอ่ะไพ่ในเดือนเนี้ยรู้สึกว่ามันน้อยมันเติมความหวานเติมความโรแมนติกให้กันน้อยไปหน่อยเพราะฉะนั้นพอรู้แล้วเนี่ยก็แนะนำว่าหันไปบอกรักกันหน่อยใส่ใจกันหน่อยสังเกตกันหน่อยอะไรทำนองนั้นนะคะแล้วก็คู่ไหนนะคู่ไหนที่มีปัญหากันอยู่ จริงๆพี่หมอรู้สึกว่าเดือนนี้มันจะมีการได้พูดได้คุยได้เคลียร์ถึงปัญหากันค่ะ พยายามที่จะแก้ปัญหาร่วมกันอันนี้คือสิ่งที่พี่หมอเห็นจริงๆมันเป็นข้อดีนะแต่ข้อเสียคือมันมีคนใดคนหนึ่งรู้สึกว่าการแก้ปัญหา ที่คุณกับเขาตกลงกันน่ะมันเป็นเหมือนปลายเหตุอะสิ่งที่คุณจะแก้ร่วมกันน่ะ ไม่ใช่สิวิธีการค่ะที่จะใช้แก้ปัญหานี้ร่วมกันมันคือปลายเหตุคุณรู้มันจะมีใครคนใดคนหนึ่งรู้สึกว่าปัญหาจริงๆอ่ะมันไม่ได้ถูกแก้ แล้วเขารู้สึกผิดหวังอ่ะถ้าเกิดเป็นมังกรมังกรก็รู้สึกผิดหวัง คุณอาจจะแบบมีปัญหาเช่นนะยกตัวอย่างนะคะ ในเดือนที่ผ่านมาเนี่ย คุณสองคนมีปัญหาเรื่องเอาอะไรเรื่องอะไรดี เรื่องคำพูดเนี่ยแหละนะเขาเป็นคนพูดไม่คิดหรือคุณเป็นคนพูดไม่คิดเอาเขาดีกว่านะเขาเป็นคนพูดไม่ค่อยคิดเลยพูดอะไรมาทีเนี่ยเรารู้สึกแบบเสียใจอ่ะ มังกรก็คุยกับเขาค่ะเราเคลียร์กันบอกแล้วมันจะได้เคลียร์กันสิ่งที่มังกรอยากให้คู่ครองแก้ก็คือ ปรับหน่อยคุณมันเราเข้าใจแหละว่ามันคือนิสัยมันคงเลิกไม่ได้แต่ปรับให้ฉันหน่อยพูดจาดีๆกับฉันบ้างอะไรประมาณนั้นนะคะ ปรากฏว่าคู่ครองของคุณนะเขาแก้ปัญหาด้วยการที่คุยกับคุณน้อยลงอันนี้ยกตัวอย่างนะ หรือ เขารู้ว่าคุยเรื่องนี้ทะเลาะกัน ปัญหาการทะเลาะกันหรือการพูดไม่ดีใส่กันอาจจะมาจากแค่บางเรื่องอย่างเงี้ย ก็เลี่ยงไปเลยไม่คุยเรื่องนี้ไปเลยซึ่งมังกรจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะทางแก้คือเธอแค่ปรับไงเธอแค่ลดให้ฉันหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าปัญหาอยู่ที่เราเขาก็คาดหวังบางอย่างจากเราเหมือนกันแต่เราเนี่ยจะใช้วิธีที่มันไม่ได้ตรงกับที่เขาอยากให้เราแก้เขาก็จะรู้สึกผิดหวังกับเราได้เหมือนกันนะคะมันเป็นทั้งสองฝั่งได้เลยนะพลังงานมันสลับฝั่งได้นะคะเอาเป็นว่า แล้วมันจะเรื้อรังไหมพี่หมอมองว่าท้ายที่สุดอะคุณสองคนหลีกเลี่ยงการคุยปัญหานี้หรือว่าแก้ปัญหาไม่ใช่คุยนะเราคุยกันอยู่แล้วเนาะแต่หลีกเลี่ยงการแก้ปัญหาไม่ได้อยู่แล้วค่ะแต่เดือนนี้พี่หมอรู้สึกว่า คนทั้งคู่อะพยายามที่จะไม่ให้ปัญหานั้นมันบานปลายมากกว่า ก็เลยแบบเปลี่ยนจุดโฟกัสไปเลย เคลียร์แล้วล่ะรู้แล้วจะทำไม่ทำ มีความคาดหวังแหละว่าเธอต้องเปลี่ยน เธอต้องปรับแต่โอเคฉันรู้มันยากว่าเธอจะปรับได้ไหมฉันปรับได้ไหม งั้นเดือนนี้เราก็ฉันอาจจะผิดหวังที่เธอยังปรับไม่ได้เธออาจจะผิดหวังที่ฉันยังปรับไม่ได้แต่คนทั้งคู่เหมือนเป้าหมายเดียวกันน่ะสุดท้ายคือคุณยังอยากให้ความสัมพันธ์มันเดินหน้าต่อทำยังไงก็ได้ให้บรรยากาศในเดือนนี้ปัญหานั้นมันไม่วนกลับมาเพราะฉะนั้นคู่ไหนที่มีปัญหาอยู่มันจะเป็นประมาณนี้ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าคู่ไหนไม่ได้มีปัญหานะคุณก็ไม่ต้องซีเรียสนะ <laughs> มันไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วในเดือนนี้อย่างมากก็จะเป็นเรื่องของเวลานะพี่หมอรู้สึกว่าเวลาเหมือนจะขึ้นเยอะแต่คุณสองคนทุ่มไปกับเรื่องอื่นกันซะเยอะอะไม่ใช่เรื่องที่ได้ใช้เวลาร่วมกันมากมายอะไรขนาดนั้น ไปเที่ยวก็ยังแบกงานไปทำอ่ะคิดเอานะคะประมาณนี้สำหรับความรักคนมีคู่ของชาวลัคนาราศีมังกรจริงๆอ่ะมองว่าไม่ได้แย่แต่อาจจะแบบว่า มันก็ไม่ได้สดชื่นเนาะพยายามเติมความหวานให้กันหน่อยนะคะใส่ใจกันนิดนึงโอเคปัญหาไหนคุยละเคลียร์ละแต่ยังแก้ไม่ได้ก็พักก่อนแค่นั้นเองนะคะ อ่ะเรามาดูสุขภาพกันดีกว่าไพ่สุขภาพของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะไพ่ในเดือนนี้นะ Judgment Hangman 7เหรียญ อัศวินถ้วยและ4ถ้วยค่ะ ก็ถือว่า มีสิ่งที่ร่างกายเขาพยายามจะส่งสัญญาณให้ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยหันมาใส่ใจสุขภาพตัวเองอย่างจริงจังนะหลายๆคนพี่หมอมองเห็นโรคภัยเก่าๆอาการเก่าๆที่มันเป็นหายๆหรือเคยเป็นไปนานแล้วหายไปแล้วมันก็จะกลับมาเป็นใหม่แล้วจะต้องกลับไปรักษาอย่างต่อเนื่องด้วยโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับสุขภาพจิตใครมีปัญหาซึมเศร้าเมื่อก่อนทานยาเป็นประจำแล้วอยู่ๆก็หยุดไปอ่ะพี่หมอรู้สึกว่าเหมือนกับมันจะต้องกลับมาดู อย่างจริงจังแล้วนะคะ ต้องบอกก่อนว่าสุขภาพเนี่ยมันไม่ได้ร้ายแรง แต่ไพ่เขาบอกว่ามันมีสัญญาณเตือนเกิดขึ้นเยอะในเดือนนี้ มังกรจะต้องใส่ใจตัวเองเพิ่มขึ้นนะ นอกจากนี้นะ ถ้าให้เจาะจงเป็นโรคเลยนะคะ พี่หมอมองเห็นหนึ่งความเครียดมาแน่นะคะ ความเครียดสะสม ซึ่งจะส่งผลให้เกิดอาการปวดหัว ไมเกรน หรืออาการอักเสบภายในร่างกายแล้วเราก็หาสาเหตุต่างๆเหล่านั้นไม่เจออาจสังเกตง่ายๆก็ได้บางคนรู้สึกแบบเป็นร้อนในบ่อยๆสมมุตินะคะ หรือแบบมีอาการลำไส้อักเสบก็ได้เอาอาการอักเสบภายในร่างกายลำไส้อักเสบซึ่งจริงๆเรารู้อยู่แล้วว่าโรคลำไส้อักเสบเกิดจากอะไรถูกไหมแต่ปรากฏว่าพอมังกรน่ะเป็นลำไส้อักเสบใช่ไหมแล้วพยายามปรับพฤติกรรมพอรู้ว่าโรคนี้เกิดจากอะไรบ้างอ่ะเราก็ปรับพฤติกรรมนะคะปรากฏว่ามันไม่หายเห็นปะมันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบอ้าวตกลงมันคืออะไรมันเป็นเพราะอะไรอะไรทำนองเนี้ยนะคะ แล้วก็พี่หมอเห็นอะไรที่มันเกี่ยวกับน้ำเหลืองอะ หรือเกี่ยวกับน้ำในร่างกายนะหลายๆคนมีอาการบวมน้ำด้วยนะคะมีอะไรประมาณนี้ด้วยบางคนก็ มีอาการ อ๋อมีอันนี้ด้วยนะไอ้บวมน้ำเนี่ยพี่หมอนึกเห็นคนที่ฟีลแบบ สังคมเก่งปาร์ตี้เก่งแล้วก็แบบว่า ดื่มเก่งอ่ะก็นั่นแหละค่ะจะเกิดจากการดื่มของคุณเองนะพฤติกรรมต่างๆเหล่านั้นจะทำให้มีโรคต่างๆตามมานะคะ แล้วก็ อ๋ออีกอันนึงก็คงเป็นซึมเศร้าอันนี้อยากย้ำพอรู้สึกว่าทั้งแฮงแมนแล้วก็ทั้งสี่ถ้วยเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยโอเคกับโลกนี้เท่าไหร่นะใครที่คิดมากเนี่ยก็อยากจะ ให้พยายาม จะบอกยังไงดีมันจะบอกว่าพยายามอย่าเครียดคำนี้เป็นคำที่พูดง่ายทำยากเนาะแต่ก็นั่นแหละค่ะยังไงซะพยายามอย่าเครียดพยายามเอาตัวเองออกไปอยู่ในบรรยากาศที่มันแบบสดชื่นเนาะแล้วก็อย่าคิดเยอะอย่าคิดมากนะคะแล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็จะผ่านไปแต่ยังไงก็ตามสุขภาพทั้งหมดในเดือนนี้พี่หมอว่ามันจะเป็นสัญญาณเริ่มต้นก่อนนะเข้ามาเตือนว่าเฮ้ยดูแลตัวเองหน่อยไม่ได้แล้วนะปล่อยไปนานกว่านี้เธอจะเป็นมากกว่านี้อะไรประมาณนั้นนะคะนอกนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรร้ายแรงนะคะ อันนี้ก็คือความรักความสัมพันธ์และสุขภาพของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2568 ก็ ใครยังไม่ได้ฟังการงานการเงินอย่าลืมไปฟังกันนะคะแล้วก็สุดท้ายขอบคุณชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านที่เข้ามาอยู่ฟังเป็นเพื่อนกันหากมีอะไรผิดพลาดประการใดต้องขออภัยทุกๆท่านล่วงหน้าไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ